สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะฮะ ในวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนแนวทางการเล่นแล้วก็การเดินเกมของ Boltbaron ในตำแหน่งของ offlane คลิปนี้ผมก็จะไม่ได้อธิบาย skill แล้วนะครับ ถ้าใครอยากรู้วิธีการ combo หรือรายละเอียด skill ต่างๆเนี่ย ผมมีทำไว้ให้แล้วในคลิปก่อนหน้าสามารถตามไปดูกันได้นะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการเดินเกมเนี่ยผมขอเจาะลึกในส่วนของไอเทม Omni Arms ก่อนนะฮะว่าทำไมมันถึงน่าออกกว่า Apocalypse เดี๋ยวผมจะมา test ให้เห็นจะๆเลยนะครับว่า Omni Arms กับ Apo เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ซึ่งอย่างแรกเนี่ยผมจะ test damage ให้ดูก่อนนะ โดยผมจะ test กับ bot ฉีเลเวลสิบห้าไม่ออกของนะครับ โดยผมจะมีของไว้ สอง ชิ้นก่อนหน้าอโพกับ Omni Arms ก็คือรองเท้าเจาะเวทกับดาบแซดโดย Apocalypse เนี่ยจะมี damage รวมๆกันอยู่ที่ พันสองร้อย กลางๆนะ ส่วน Omni Arms damage จากการโจมตีพิเศษของ passive เนี่ยก็จะแรงกว่าอโพนิดนึงนะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ หน่วย แต่ผมอยากให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเราออก Omni Arms เนี่ยมันก็จะมี damage กายภาพห้อยมาด้วยนะ ซึ่งถ้ารวมๆ damage แล้วเนี่ยมันก็จะพอๆกันกับอโพนะครับ แต่อาจจะแอบเบากว่านิดนึง และถ้าทุกคนสงสัยนะครับว่าถ้ามันเบากว่าแล้วเนี่ยจะให้ออกมาทำมะเขืออะไร ถูกไหม แต่ผมบอกได้เลยว่าข้อดีของ Omni Arms ที่ทำให้มันน่าออกกว่าอโพก็มีอยู่หลายข้อเช่นกัน อย่างแรกเลยก็คือ Omni Arms เนี่ยมันจะได้ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นมาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เล่น Boltbaron ก็คงจะต้องออกรองเท้าตีเร็วกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราได้ความเร็วโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ได้จาก Omni Arms มาแล้วเนี่ยเราก็จะมีทางเลือกในการออกรองเท้าได้มากขึ้นนะครับ เกิดตาไหนเพื่อนๆเจอ ซี ซี ไม่ค่อยเยอะ และอยากที่จะออกรองเท้าเจาะเวทมา burst damage ก็สามารถทำได้ หรือเกมไหนเจอฉลามเจอลิงก็สามารถออกรองเท้าเกราะมาแก้ตัวพวกนี้ได้ หรือเจอ ซี ซี หนาๆจะออกรองเท้ากัน ซี ซี มากันก็ทำได้เช่นกัน โดยที่เราไม่ต้องมาห่วงเลยครับว่าความเร็วโจมตีเราจะไม่พอ เพราะผมมองว่าการที่เราได้ความเร็วโจมตีจากทั้งดาบแซดแล้วก็ Omni Arms แค่ สอง ชิ้นนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับ Boltbaron และสรรพคุณของ Omni Arms เนี่ยก็ยังไม่หมดเพียงแค่นั้น เพราะ Omni Arms เขายังบวกเลือดให้เราถึง หกร้อย หน่วย ซึ่งมันจะเหมาะมากสำหรับตัวละครอย่าง Boltbaron ที่ต้องพึ่งการเข้าไปนัว fight ในบางจังหวะ บอกเลยว่ามันจะทำให้เราเนี่ยถึกขึ้นมากเลยทีเดียว ซึ่งก็อย่าลืมนะครับว่าโล่จาก skill หนึ่งและ ulti ของ Boltbaron เนี่ยถูกคำนวณจากเปอร์เซ็นต์ เอช พี ถ้าหากเรามีพลังชีวิตเยอะๆติดไว้เนี่ยมันก็ย่อมเป็นผลดีอยู่แล้วนะครับ และต่อให้ในอนาคตโล่จะถูก nerf ลงมาจากการคำนวณ เอช พี เปลี่ยนเป็นการคำนวณเวทเหมือนเดิมเนี่ย แต่ผมก็ยังขอยืนยันคำเดิมอยู่ดีนะฮะว่าการที่เรามีพลังชีวิตติดไว้เยอะๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ยังคู่ควรเสมอสำหรับตัวละครที่มันต้องเข้าไปนัว fight อะนะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยโล่มันก็อยู่กับเราแค่สองวิอะครับทุกคนทุกคนก็น่าจะพอ get เนาะและอย่างสุดท้ายแล้วนะครับ skill ติดตัวอีกอย่างของไอเทม Omni Arms เนี่ยอย่าง skill Speed Up ที่จะบวกความเร็วเคลื่อนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ก็ต่อเมื่อเราโจมตีปกติ ซึ่งผมบอกเลยว่า stat นี้เนี่ยโคตรจะเหมาะกับ Boltbaron เลยครับหลายคนที่เล่น Boltbaron ก็คงจะรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมฮะว่าระยะตีของ Boltbaron เนี่ยมันช่างใกล้ซะเหลือเกินต่อให้มันจะเป็นตีระยะกลางก็เถอะเพราะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยแค่ศัตรูวิ่งหนีเราธรรมดาธรรมดามันก็ยังรอดเลยถูกไหมฮะดังนั้น skill นี้ก็จะเข้ามาช่วยให้เราไล่ kill ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับผมจากประสบการณ์ของผมแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่ามันช่วยได้ในระดับหนึ่งจริงๆนะแต่ก็ไม่ใช่ว่า Apocalypse มันไม่ดีนะฮะข้อดีอย่างหนึ่งของอโพที่เห็นได้ชัดมากกว่า Omni Arms เนี่ยก็คือราคามันถูกกว่านั่นเอง ซึ่งในกรณีที่เราเกมตามมากๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถออกอโพเพื่อมารีด damage ได้นะฮะนี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับผมสำหรับความแตกต่างระหว่างอโพกับ Omni Arms สรุปให้เลยแล้วกันนะฮะถ้าใครอยากได้ damage ก็แนะนำให้ออก Apocalypse นะฮะถึงต้นเกมเนี่ยมันจะแตกต่างกันไม่มากก็เถอะแต่ถ้าใครเล่น full เวทแล้วเนี่ยในช่วง late game อโพมันจะมี damage ที่มากกว่า Omni Arms ประมาณ ส องร้อยถึงสามร้อย หน่วยเลยนะ ส่วน Omni Arm เนี่ยก็จะได้ในเรื่องของความยืดหยุ่นที่ค่อนข้างสูงนะครับ ถึง damage จะไม่ได้เทียบเท่ากับ Apocalypse แต่มันก็ไม่ได้น้อยกว่าจนน่าเกลียด หรือไม่ได้น่าออกขนาดนั้น สุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยากให้มองว่ามันก็น่าออกทั้งสองชิ้นนั่นแหละครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เกมอีกทีด้วย หรือว่าจะเป็นความชอบของแต่ละคนสไตล์การเล่นของแต่ละคน ถ้าใครชอบนัว fight ได้นานๆเนี่ยก็แนะนำให้เป็น Omni Arm แต่ถ้าต้องการ damage แล้วเกิดเร็วเนี่ยก็แนะนำให้เป็นอโพแต่เพียงแค่ว่าถ้าออกอโพเนี่ยมันก็จะมีความบางเข้ามาด้วยแค่นั้นเอง ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของวิธีการเล่นและการเดินเกมกันแล้วนะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะตัดมาจาก stream นะฮะ รู้สึกว่าจะอยู่ราวๆประมาณ ห้าสิบห้า ดาว ซึ่งในเกมนี้ผมก็ชนเลนกับฟอเรนติโนด้วยนะฮะ ซึ่ง Boltbaron เวลหนึ่งเนี่ยสามารถกดหัวร้อน trade เลนได้กับทุกตัวเลยนะครับ จะยกเว้นอยู่ สาม ตัวหลักๆที่เราเนี่ยไม่ควรไป trade กับเขานะ นั่นก็คือบิลโล offlane มาจ้าแล้วก็มูลาด ในส่วนของมูลาดเนี่ยก็พอไหวนะครับ แต่ว่าต้องเล่นระยะเล่นเชิงนิดนึงนะ แต่เกมนี้ชนฟอร์เรนก็ไม่มีอะไรต้องกลัวครับ สามารถเข้า creep ก่อนได้เลยนะ และชนกับฟอร์เรนก็ไม่มีอะไรต้องกลัวครับ ก็คือพยายามเล่นระยะพยายาม poke ไปเรื่อยๆนะ ใช้ความได้เปรียบด้านระยะของเราให้เป็นประโยชน์ และช็อตนี้เหมือนฟอร์เรนจะเอาครับ แต่ผมไม่กลัวอยู่แล้วครับ เพราะว่าตัวเราเนี่ย trade ไหวอยู่แล้วนะฮะ แล้วพี่กบวิ่งเข้ามาซ้อนสวยมากครับ ในช็อตนี้ก็เลยได้ first blood แบบนิ่มๆมา แล้วก็พยายามหาตัง tag ป่า tag creep เพื่อนได้นะฮะ แต่ก็อย่าไป last creep เขาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะโดนด่าพอเวลสี่แล้วเนี่ยเราก็ต้องรีบไปเติม fight อะนะ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยจริงๆแล้วตัวเขาได้เปรียบต้นเกมมากกว่าเรานะ แต่ว่าด้วยความที่ฟอร์เรนมาเติมช้ากว่าเนี่ยก็ทำให้เราชนะ fight ใน fight นี้ไปนะปะโถถังกระมังซักผ้าขึ้นมาตั้งไกลไม่ได้สัก kill และเจอหน้าฝั่งตรงข้ามทีไรเนี่ยก็พยายาม poke ให้ได้มากที่สุด ใช้ความได้เปรียบด้านระยะเล่นให้มันน่ารำคาญที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับ และตอนนี้ก็เป็นเวลา สาม นาทีแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยพยายามจะเข้ามาป่วนป่าเรานะ และในช็อตนี้ฉลามหลุดมาคนเดียวก็ต้องโฟกัสฉลามก่อนนะฮะ ไม่ให้มันได้ลำฟรีนะ แล้วก็กดหัวร้อนเก็บ kill ฉลามมาได้ เพื่อนตัวเองหายหมดแล้วแต่ต้นไม้ดูเหมือนจะยังไม่เลิก ผมก็เลยทำการสังเคราะห์แสงให้ต้นไม้ซะเลย แล้วเมื่อไหร่ที่มีโอกาสนะฮะ เราไม่ต้องรอป่ามาช่วยตีก็ได้นะออบจง object เราก็เก็บให้เพื่อนแทนได้นะครับ ป่าเราจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะ ถ้าแต่ถ้าต้นเกมเราได้ได้เล่นอย่างนี้ก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะ มันเป็นตัวที่
ขอ buff นะ ขอบคุณ
กดดันฝั่งตรงข้ามเก่งมากถ้าเกมนำเนี่ยบอกเลย และช็อตนี้ผมมั่นใจมากว่ามี damage มากพอที่จะ solo queue กับฟอร์เรนได้แล้วนะ ผมก็เลยลองเล่นดู
ถอยก่อน
Solo queue อะครับ เนี่ยพยายามเล่นระยะนะ พยายามแบบ poke poke kite เขาแบบ kite เขาให้ได้ก่อนน่ะ ยังไงก็ยังไงก็ฆ่าได้ครับ ถ้าเราของนำขนาดเนี้ย
ไปแล้ว
ต้อง warp ไปกัน บน
super creep กำลังถูกส่งออกไป ฝากดูแลป้อมด้วย
warp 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 warp
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
และแน่นอนว่าการมอง minimap บ่อยๆเนี่ยก็สำคัญนะครับ ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ ตายปะวะ สไลด์สองที ตายแต่น่าจะแลกได้ปะโอ้โหไม่ได้ มันไปตีต้นไม้เฉยเลยป้อม
ตี
ป้อมมันไปตีต้นไม้อ่ะเมื่อกี้ฟอร์เรนมันไม่ได้ออกจากระยะป้อมเลยนะและเป็น offlane ที่ดีเนี่ยก็อย่าลืมดัน wave ด้วยนะฮะแล้วก็มาแล้วครับผมสำหรับออมิอาร์มสูตรลับเม็ดส้มของเราและถ้าอยากรู้ว่ามันเจ๋งยังไงเนี่ยผมก็อยากให้ดูช็อตนี้นะฮะในขณะที่ผมตีป้อมบนอย่างแซบๆคนเดียวอยู่เนี่ยฟอร์เรนกับบิลโลก็พยายามจะมากันป้อมนะฮะแต่ก็ไม่ทันและด้วยพลังแห่ง Boltbaron บวกออมิอาร์มบวกหัวร้อนมาทำให้ผมถึกมากๆจนฝั่งตรงข้ามรุมถึงสองตัวยังเอาแทบไม่ลง สวยซ้อนสวย โอ้คีล่าตายอยู่ดี ถึงเราจะมีไอเทมลับสุดโกงเนี่ยแต่ถ้าเราไม่มี ulti เราก็ไม่ควรเล่นอยู่ดีนะฮะไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้ ไม่เอาเอาไม่ได้เพื่อนไม่มี ulti เฮ้ยแต่มันดอกว่าวงี้ก็ไม่แน่นะ นั่นไงได้แค่นี้จริงๆไม่มี ulti และหลังจากที่แพ้ fight เมื่อกี้เนี่ยดูเหมือนว่าสถานการณ์ในตอนนี้ทีมเราจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยเราเสีย Dark ไปแล้วด้วยแต่ก็ยังดีที่ในช็อตนี้ฟอร์เรนเขาหลุดเดี่ยวมาให้เราเคี้ยวเล่นด้วยนะแต่ก็ไม่วายพี่กบเราพาเหลืองอีกแล้วนะครับกระโดดเข้าไปรวบสองได้ก็จริงนะแต่พี่ลืมไปหรือเปล่าว่านั่นมันหน้าป้อมเขานะพี่ชายผมที่พยายามจะโดดเข้าไปตามเนี่ยก็ทำไม่ได้นะเพราะว่าโดนต้นไม้เนี่ยคัดไว้อยู่และฉลามก็มาเติมอีกด้วยทำให้ผลสรุปแล้วใน fight นี้เนี่ยเราก็เป็นฝ่ายแพ้ fight อีกเช่นเคยแต่ก็ยังดีที่ยังมีเฟนิกซ์อยู่กันป้อมช่วยผม เอ้ยโอ้โหน้องป๊อปเออเหมือนจะเหลือกูคนเดียวเลยแฮะโอ้โหหายเลยเหรอ ตัวอะไรกันเนี่ย กันไหวไหมนอ ไอ้นี่ไม่มี ulti นี่ ฟอร์เรนมีของเราเริ่มจะสู้เขาไม่ไม่ได้แล้วนะ และดูเหมือนว่าในตอนนี้รูปเกมของทางเราเนี่ยจะตามแบบสมบูรณ์แบบเลยนะฮะออกรองเท้าเกาะดีไหม เกมนี้น่าออกอยู่นะ หรือจะออกรองเท้า กันซีซีดีกว่าโดนต้นไม้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เยอะอยู่
โจมตี เพรตา ป้อมในของเราถูกโจมตี
อะไรขนาดนั้นเลยลูกพี่
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
อืม แบกไม่รู้จะแบกไงแล้วเอาหน่อยทีมเอ้ย เออ จบได้ปะเจาะต๊อปต๊อปกลางกลางน้องจบได้ไหมต้นไม้ตัวเดียวลุมฉลามอีกนี่หว่าไม่น่าได้บาแลกได้ก็หรูแหละเกมอย่างเงี้ยผมคีบมันก็ยังไม่ยอมไม่เข้าเลยว่ะขอป้อมหน่อยแล้วกันวะ เออ ได้ป้อมอยู่ เพื่อกบมาตีให้นะ <laughs> ไม่ใช่ผม สวย อู้สวย ข้างหลังรวบสวย ผมว่าไหวนะเว้ย สวย สวยเออนี่แหละที่ต้องการคีร่าสุดยอดเพื่อนเก่งมาก เรียบร้อยหายไปในพริบตาครับฟอร์เรน อุ้ยโหตายเฉย เย่ขอบคุณหัวใจส้มนะครับ มาช่องนี้เหรอครับใช่ครับคุณปาล์มมาช่องนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับแนวทางการเล่นและการเดินเกมของ Boltbaron ในตำแหน่งของออฟเลนซึ่งก็ในคลิปนี้มันก็อาจจะเหมือนไม่ได้สอนอะไรมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเพราะแบบผมไม่มีอะไรจะสอนแล้วเก็บ get ป่ะแบบมันก็เดินเกมเหมือน offlane ทั่วไปอะครับทุกคนแค่แบบเราต้องรวยๆอะไรเงี้ยเราต้องหาเงินให้เก่งขึ้นเพราะเราเป็นตัว late เนาะแต่สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมและถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถเม้นถามได้เลยนะครับผมจะพยายามอ่านแล้วก็ตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับเอาเป็นว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันต่อเนี่ยโปรดติดตามตอนต่อไป